คอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับ ไก่มีเหลี่ยม ยังเพาะได้อยู่ใช่ไหมครับเสี่ยทุกวันนี้ เหมือนเขาถามยังไงสักอย่างหนึ่ง ไก่มีเหลี่ยมยังเพาะได้อยู่ใช่ไหมครับเสี่ย อืมก็แล้วแต่คนชอบเนาะนะครับ แต่พี่เขาน่าจะเคยเห็นแบบไก่ตีไว้เร็วไง แบบยืนตีเร็วแล้วก็เขาเรียกว่าแข้งดี แข้งดีอันอันเดียวอันกว่าอย่างเงี้ย ไอ้พวกมีเหลี่ยมกว่าจะจบนะ ยกแรกล่อ ยกสองล่อครึ่งยกตี ยกสามค่อยตี ค่อยชนะ ถ้าไม่ชนะล่อไปล่อมาวิ่งหนีเองก็มี นี่เขาเรียกว่าไก่มีเหลี่ยม ไก่ที่วิ่งวิ่งล่อล่อเนี่ยไก่มีเหลี่ยม ได้หมดแหละครับ ได้หมดแหละนะ ไก่ทุกวันนี้ที่เราเห็นเนาะมันจบเร็วเนาะ อ่า เขากูทีมึงทีกูทีมึงทีแลกแข้งกัน แล้วใครคมกว่าคนนั้นก็กินไป อ่า อันนี้ก็อีกลมหนึ่งนะครับ นะ อ่า ถามว่ายังเพาะอยู่ไหม มันอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะครับ สำหรับผม ผมก็มีไว้บ้าง แต่ผมไม่ได้มีเยอะนะ ผมไม่ได้มีเยอะ ลอกไก่เหลี่ยม ไก่มีเหลี่ยม คือไม่ได้มีเหลี่ยมเยอะ ไม่ได้กะว่าต้องวิ่งเป็นยกอย่างเงี้ย ไม่วิ่ง ผม ผมไม่ค่อยมีไก่วิ่งนะครับ คือไม่ค่อยชอบไก่วิ่ง หรือยังไม่เห็นตัวที่วิ่งแล้วชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะครับ บางทีเราพูดไปก็ เออ เสียไม่ชอบคนอื่นเขาชอบ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะนะครับ นะ ส่วนไก่มีเหลี่ยม ไก่มีเหลี่ยมมีมุมเนี่ย ยัง ยังเพาะอยู่ไหม ก็ต้องมีผสมปนๆกันไปครับ ถ้าไปยืนใส่กันอย่างเดียวเลยนี่ก็ไม่ไหว ไม่ไหวอะไรรู้ไหมฮะ เปลืองไก่ เดี๋ยวก็หูหักไม่กลับอยู่เงี้ย กินข้าวก็จะไม่ได้ อยู่เงี้ย เออ เดี๋ยวก็ตาบอดไปข้าง ซื้อมาแสนเจ็ดตาบอด ทำพ่อไหม โอ้ย ตีห้าหมื่น เกือบแพ้เขา ทำพ่อไหม นึกออกไหมครับ <laughs> มันอารมณ์นั้นน่ะ ไก่พม่าน่ะนะครับ มันอารมณ์นั้นน่ะ มันอารมณ์แบบเสียเร็ว หมดเร็วอ่ะ ถ้าจะซื้อตีซื้ออะไรจริงๆนะ โห ผมลองดูแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ยผมไปตีสามตัว ตัวแรกตาบอดเสมอ ตัวสองบอดอีก เสมออีก ตัวสามหูหักนะ หูหักเกือบแพ้เขา ก็เออแพ้เขา แพ้เขาเสียตังค์ อ่ะ แต่ว่าไก่มันยังตีได้อีกนะครับ นะ แพ้เขาเสียตังค์ จะวิ่งแหล่ไม่วิ่งแหล่แล้วแหละ จับไว้นะครับ เออ เสีย เสียหมดเลย หูหักไม่ จะคืนไม่คืนไม่รู้ไอ้ตัวสุดท้าย ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเลย เสียไก่ไปสามตัว มันเสียง่ายขนาดนี้ มิน่าล่ะพม่าเนี่ยเขาจะเพาะเอา เอาเองกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะเพาะแบบไหนก็ นะแต่ส่วนในตลาดกลางๆเนี่ยที่ผมมีข้อมูลเนี่ยเขาก็เพาะไก่จบเร็วนั่นแหละนะครับ นะ เป็นประเภทที่แบบ ตีเร็วจบเร็วนะครับ ตีเร็วจบเร็ว รีบตีรีบจบรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับนะโอเค ไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับดีครับ